ให้พี่น้องทั้งสองปอแล้ว นอยรูดสี่เม็ดเดียวเลยคือสี่หกหกสี่ แล้วก็สี่แปด หกแปด แล้วก็สี่เจ็ดครับ นอยรูดสี่นะครับเน้นไปที่ปกติ สี่หกสี่แปดหกแปดแล้วก็สี่เจ็ด สามตัวมีสี่หกแปดกับสี่หกเจ็ดเด้อพี่น้อง อ่า ส่วนลาวนะครับเนาะลาวนี่เดี๋ยวนะมันออก มันออกเจ็ดเจ็ดหกศูนย์หก ลาวนี่รูดเจ็ดครับ เพื่ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดลาวนะครับ เม็ดเดียวเลยคือเจ็ดสี่สี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดสาม สี่สาม แล้วก็เจ็ดเก้าครับ เจ็ดสี่เจ็ดสามสี่สามแล้วก็เจ็ดเก้าสามตัวมีเจ็ดสี่สามกับเจ็ดสี่เก้านะครับ เม็ดเดียวเจ็ดสี่เด้อลาวนะครับเนาะ เนียนครับลาว เอาส่วนหวยไทยกับมีซ้ำนั่นล่ะครับ ส่วน เลขกับเบื้องต้นกับซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะแล้วก็เลขทูปแต่งวดนี้ถามว่ามักเลขหยังหลายผมมักไปทางหนึ่งเจ็ดห้าหลายกว่า คนหลายอยู่ช่วงนี้ค่ำจักหน่อยครับบ่สบายช่วงเมื่อกี้อันเส้นเลือดฝอยในตาแตกนะครับ ตาเศร้าแล้วล่ะ
แดงๆเนาะ
แม่นครับมันเล่นโทรศัพท์หลายครับ <laughs> บ่แม่นเมียตีเด้ เพราะว่างวดเมื่อกี้ตอนเลขออกผมก็บ่ได้ไลฟ์สดกรีดแม่นบ่ล่ะปกติจะได้เห็นผมเต้นเป็นบ้าเด้ผมบ่สบายพอดีครับ
เด็กก็ใส่โบแดงๆค่ะ
<laughs> บ่ทันได้ใส่อยู่เนี่ยเดือนนี้เดี๋ยวนี้ใส่ให้ปู่อยู่อ่ะ
วันนี้แหละจะได้ใส่หลายๆเด้องวดนี้นะ
สาธุครับผู้ใดอยากบูชาวัตถุมงคลก็อยู่ด้านในพุ่นเด้อนะครับเนาะอ่ะบัดที่นี้กะ เลขก็มีซ้ำนี่แหละครับในเบื้องต้นนะครับอีกตัวนึงที่อยู่ในใบแดงอ่ะมันก็ว่าหาสามกับหาแปดแต่เดี๋ยวก็สิเห็นกันนะครับตอนนี้เนี่ยน้องก็เน้นหนึ่งเจ็ดห้าบ่ต้องเอาหลายดอกคนที่ถือนี่ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถือคนบ่ถือนี่ซื้อได้ก็บ่ถือตัดเลขมีร้อยตัวตัดออกตัวเดียวนั่นก็ออกตัวนั่นล่ะซื้อเก้าเก้าตัวแล้ว อีกตัวเดียวตัดออกก็ออก พยายามมาเลขเนี่ยเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดออก ใส่หน่อยๆไว้ถ้าเฮาตัดตัวไหนที่ออกตัวนั้นล่ะเลขอาจารย์มันมักเป็นแม่นบ่
แม่นอาจารย์แม่น
ครับช่วงดังๆคือกันน่ะที่ผมเข้าทุกงวดได้น่ะเข้าไปตัดตัวใดตัวนึงออกมันสิออกเลย
แม่นจ้ะ
ทั้งที่เฮาซื้ออีกเก้าบาทเท่ากับเหมือนอีกบ่หลายเหมือนอีกสี่สิบแปดสิบบาทนึง
แม่น จดไว้ก็ยังบ่ลง
แม่นครับ
ลง
ลางเทื่อก็บ่กลับซื้อแล้วบนก็มี
แม่น
นี่ล่ะมันมักเป็นครับ
แม่นจ้ะ
ซื้อเหมือนไปก่อนถือบ่ถือก็จังว่ากันอย่างน้อยเฮาก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวก็จะ พาเบิกเนตรให้ในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดานี่ก็ให้รับตานะครับขอพรไปในใจเด้อพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ ปริตวานะเอตังสะเมตตาปะทันตาอะวิจิตสจิตตาปริตังมนันตุสัพเพกาเมจะโลเปกิริสิขะละตะเตจันทะนิเสวิมาเนทีเปละเตจกาเมตุวนะคาเนเกหะปทุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาจละทละวิสเมยะคาคันธปนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวาระวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหันตเมตุเดมิโตทิปะจุโตวิโสดายิเมตัญจะมหาราโพธิโยนาคาขนวิตังนะมะสุยมาตินะมะสุยมาตินะมะสุยมาติ
กินข้าวแล้ว
ต้องกินเลย
กินข้าวยังล่ะครับ
ต้องกินข้าวหน่อย
ได้กินข้าวไป
หึ
กินข้าวแล้วบ่
บ่ไอ้สั่งมาแล้ว จะมาขอหัวแล้วก็ขอเสร็จเขาจังมาตั้งแถวถ่ายรูปกันเนาะใครจะถ่ายรูปครับ เด้ออยู่เด้อสัญลักษณ์
โอ้มาหน่อย
นะมะนะ นะมะสุมาตินะมะสุมา เด้อในนี้
ทุกเสมอมันเสมอมันเที่ยเก่า
ในถ่ายรูปกันตั้งแถวถ่ายรูปเลยนะครับเด้อ
ของแท้เลยสายตรง
ต่อไปได้ เดี๋ยวไหนมีลอตเตอรี่เอาขึ้นมาก่อนเลยเด้อ
อาจารย์เนี่ย เดี๋ยว
เบิกนี่เสร็จเดี๋ยวเขาจะมาตั้งแถวถ่ายรูปซะแม่เด้อ
คนรอเป็นอยู่ไหน
<laughs> เออ
สาธุครับผู้ใดถึงเนี่ยจะไม่แห่น้ำกันเด้อแก้บน
ครับมาเอาครับผม
แบบนี้แล้วก็จะได้มาจักแล้ว
แห่มาตั้งใจกระเป๋ามาหน่อยเด้อ
ฮะ ไม่อยากหรอกจ้า ลงใจหรอละ อาจารย์เนาะ มาจ้า ตั้งแต่เนี่ยอาจารย์ จ้า
ยี่สิบสองแล้ว
หืม
ก็เดี๋ยวสินี่สา
เนี่ย
มึงไปซื้อเขาได้เหรียญสงกรานต์ด้วย
ซื้อมาเลยใส่ดีแต่บ่หมื่น
บ่
ที่กูซื้อมา บ่แพงอะสองร้อยเก้าสิบ
หนังแห้งได้เลย
สุขเสมอมั่นเสมอมันเคียเก่า
เดี๋ยวต่อแถวเลยนะครับเด้อต่อแถวเลยนะครับจะถ่ายรูปให้นะครับที่นี่ ตั้งแถวนี้ก็ได้น้อยเนาะ ครับ ครับต่อแถวนี่ ต่อแถวไว้นะครับ ตั้งนี้บ่ ครับเดี๋ยวเอาอีกชุดแรกก็ได้นะ เอาต่อแถวนี่แหละ ไอ้ท่านเลยพอเนี่ยครับเหมือนแล้วเนาะ
ถ่ายรูปกับอาจารย์หน่อย
ตั้งแถวนี้ก็ได้ครับถ่ายรูปเด้อมัน ยับก็ได้ครับ
เห็นคนรอหรือถ่ายรูปมาคนรอมา ถ่ายรูปข้างนั้น แต่ก็เจ้าไทยให้รูปข้างนั้น จะให้เราไทยให้
ถ่ายกับอาจารย์ครับเนาะ
ไทยจังหวัด ขอก่อนเลยอาจารย์ว่ามีแห้ง
ครับพอได้ครับ
ว่ามีแห้งขอก่อนเลยเด้อ
เขาเขาเอาชุดใส่ชุดมันบ่
ได้ค่ะขอเป็นชุดละจ้า
ครับรับกันได้บ่เนี่ย
บ่แล้วนี่มามาจังหวัด
เขาเขาเอาชุดใส่ชุดมันบ่
มาไทยกับอาจารย์คน
ขออนุญาตนะครับท่านใดนะครับที่จะถ่ายภาพนะครับเดี๋ยวขอความร่วมมือตั้งแถวก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีทีมงานถ่ายให้นะครับได้ถ่ายทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราตั้งแถวก่อนนะครับได้ถ่ายทุกท่านนะครับ
ถ่ายรูปอาจารย์ก่อน
ส่วนท่านใดนะครับที่จะบูชาวัตถุมงคลนะครับอยู่ที่ห้องกระจกด้านหลังนะครับ อยู่ที่ห้องกระจกด้านหลังนะครับท่านใดนะครับอยากได้สติกเกอร์ติดออนน็อตตี้นะครับติดต่อลงทะเบียนกับทีมงานได้นะครับอยู่ที่ด้านหน้าตำหนักนะครับเต็นท์สีขาวนะครับแจกฟรีนะครับ ท่านใดนะครับที่นำขวดน้ำนะครับมารับประทานในบริเวณตำหนักนะครับนำไปทิ้งที่ถังขยะให้ด้วยนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ
อยากได้สติ๊กเกอร์คู่กับเต้นสีขาวหนาสำนักแจกพี่นะครับเด้อไปรับได้เด้อเอาไป
อาจารย์ขอขอขอโชคขอลาภด้วยอาจารย์ ขอโชคขอลาภด้วยจ้า